โอเคนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงิน500บาทแล้วกันนะครับโอเคถ้าเกิดใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับบนหน้าจอมือถือท่านผู้ชมมันก็จะมีตรงนี้นะครับสามเหลี่ยมเล็กๆเนี่ยกดเข้าไปถึงทีเลยนะครับจากนั้นก็จะเห็นในส่วนของคำว่าลิงก์นะครับเราก็กดไปตรงลิงก์สีฟ้าได้1ทีเลยนะครับโอเคหลังจากที่เราเนี่ยกดเข้าไปตรงลิงก์สีฟ้านะครับก็รอสักครู่นะครับมันก็จะพาเราเนี่ยเด้งเข้าไปสู่หน้าต่างของเบราว์เซอร์นะครับหรือหน้าต่างของ Google Chrome นะจากนั้นเนี่ยเราก็รอสักครู่นะครับ มันเนี่ยก็จะขึ้นหน้าต่างของรายละเอียดกิจกรรมนะครับเราก็กดเปิดเพื่อที่จะได้รับในส่วนของ500บาทเลยนะครับกดเปิดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้เรานะครับทำการใส่ในส่วนของ Gmail หรือว่า Facebook นะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่ ไม่มีแอปพลิเคชันนะครับสามารถที่จะเล่นได้ไหมนะครับก็ตอบตัวนี้เลยนะครับว่าเล่นได้นะแต่เราก็ต้องมี ID นะครับที่เราเนี่ยเคยสมัคร lazada มาก่อนแล้วนะครับแล้วเพื่อนๆก็มากดเปิดได้เลยนะครับหลังจากที่กดเปิดเนี่ยมันก็จะให้เรานะครับทำการ ใส่ในส่วนของ Gmail Facebook นะครับที่เราได้ทำการสมัครไว้นะหรือว่าใครจะสมัครใหม่เนี่ยก็แล้วแต่นะครับจากนั้นก็กดเปิดเราก็จะได้รับจำนวนเงินนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยอาจจะได้300มั่ง400มั่ง500มั่งนะครับแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเข้าใจแล้วเนี่ยก็กดเปิดได้เลยนะครับ และอีกอย่างนึงนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือถ้าเกิดไม่มีแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้ไหมนะครับก็ตอบตรงนี้เลยนะครับหลังจากที่เพื่อนๆกดเปิดไปแล้วเนี่ยมันก็จะให้เราเนี่ยใส่ในส่วนของ Gmail Facebook อะไรประมาณนี้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยทำการลงทะเบียนหรือว่าล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ย ใครจะโหลดแอปพลิเคชันก็ได้นะครับหรือว่าไม่โหลดแอปก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะโหลดก็โหลดนะครับไม่โหลดก็ไม่โหลดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะโหลดก็ได้ไม่โหลดก็ได้นะครับก็สามารถที่จะเล่นได้เช่นกันนะโอเคกดเปิดได้เลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เพื่อนๆกดเปิดนะครับในส่วนของใครที่เล่นใน เว็บไซต์นะครับหรือว่าหน้าต่างของเบราว์เซอร์เนี่ยมันก็จะขึ้นประมาณนี้แหละนะครับแต่ว่ามันจะเป็นในส่วนของเบราว์เซอร์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีแอปพลิเคชันนะครับมันก็จะขึ้นเหมือนผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กดเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยผมก็ได้แค่411บาทนะครับแต่ละคนเนี่ย ก็อาจจะได้499บาท450บาทหรือว่าอาจจะ300 200ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็จะได้เงินเนี่ย ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราครับจะถอนเงินได้เนี่ยก็ต่อเมื่อเรามีเงิน500บาทนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีเวลานะครับบอกก็คือการเริ่มต้นใหม่ก็เหลืออีกแค่22ชั่วโมงนะครับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับก็รีบๆใส่เลยนะหรือว่ารีบๆกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับแล้วก็กดเปิดนะเพื่อที่จะเข้ามาเล่นในส่วนของตัวนี้นะครับก็ถ้าเกิดมันหมดรอบไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราหาไม่ได้500เนี่ยมันก็จะตัดเงินของเราไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเข้าใจแล้วเนี่ยวิธีการนะครับ เล่นก็คือกดแชร์ตรงนี้นะครับ เพื่อเพิ่มยอดเงินนะครับ กดไป1ทีเลยครับ จากนั้นเนี่ยเราก็กดคัดลอกลิงก์นะครับ หรือว่าจะส่งไปที่ Message บัญชี Line บัญชี IG หรือว่า Facebook อะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะส่งได้นะ กดคัดลอกเสร็จแล้วนะครับ เราเนี่ยก็จะสามารถที่จะได้รับเงินเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยง่ายๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้แล้วเราก็เอาลิงก์ที่เราคัดลอกเนี่ยไปเพื่อนๆเนี่ยดาวน์โหลดนะ หรือว่าให้เพื่อนๆเนี่ยกดเข้ามาที่ลิงก์เรานะครับ แล้วก็กดเปิดในส่วนของ Lazada Pocket นะครับ เราก็จะได้รับในส่วนของเงินตัวนี้นะ แล้วกดคัดลอกลิงก์นะครับ ประมาณนี้เห็นไหมยินดีด้วยนะครับ คุณได้รับในส่วนของ 2 บาท ก็คือเป็นวิธีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เราเนี่ยสามารถที่จะ เรียกว่าปั๊มก็ได้นะครับ ปั๊มเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ แบบว่าให้หมดนะครับ ก็คือมันก็ได้แค่ 2-3 บาทนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ดูไม่ทันนะครับ ก็กด ย้อนกลับคลิปได้นะครับ เพราะว่า วิธีการเนี่ยก็ง่ายๆนะครับ เราก็เหมือนจะกดลิงก์เข้าไปนะครับ แล้วก็กดออกมาเนี่ยเห็นได้ว่าตอนนั้นผมมีอยู่ 411 บาท ตอนนี้มี 413 บาทแล้วนะครับ ก็ได้มาเพิ่มอีก 2 บาทนะครับ ถ้าเกิดใครนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมก็จะสรุปให้ฟังเลยนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนี้นะ ซึ่งกิจกรรมเนี้ย จะเป็นการที่เราเนี่ยเชิญเพื่อนนะครับ หรือว่าให้เพื่อนๆเนี่ยกดลิงก์เข้ามานะ จากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆกดเปิดนะ พอเพื่อนๆกดเปิดตามลิงก์ของเราแล้วเนี่ย แล้วเพื่อนๆทำการลงทะเบียนหรือว่าทำการสมัครนะครับ ผ่านลิงก์ของเราเนี่ยเราก็จะได้รับในส่วนของเงินนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่เนี่ยมันก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะเฉลี่ยกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นการที่เราเนี่ยเชิญเพื่อนมากกว่านะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมได้ทำการถอนไปทั้งหมดเนี่ยก็คือ 3 ครั้งแล้วนะครับ ซึ่งครั้งละ 500 500 นะครับ ซึ่งรวมแล้วเนี่ยก็จะประมาณ 1,500 บาทนะครับที่ผมได้รับแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ได้เงินในส่วนของตัวนี้ก็กดรอถอนได้เลยนะครับ พอกดรอถอนไปแล้วเนี่ยเงินก็จะเข้าตรงไหนนะครับ เงินก็จะเข้าในส่วนของ Lazada Wallet นะครับที่เราได้ทำการผูกไว้เลยนะ ซึ่ง Lazada Wallet เนี่ยก็จะเข้าตรงนี้นะครับที่ผมชี้ไปนะ ตัวนี้นะครับก็คือ Lazada Wallet ของเรานะครับ แต่ละคนเนี่ยก็จะมี Lazada Wallet นะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยมียอดเงิน 500 นะครับ หรือว่ายอดเงินถึง 500 เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดมาถอนนะครับ หรือว่ามาเติมเงินเติมเกมอะไรก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของตัวนี้จะเอาไปซื้อของหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็ได้เล่นแอปเนี้ยตั้งแต่ 2019 นะครับ ก็คือปีที่แล้วแหละนะ ก็ได้ทำการได้มา 500 ได้มา 500 แล้วก็ผมก็ได้ใช้ไปนะครับ ซึ่งก็เป็นการซื้อของภายในแอปนะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องจ่ายเงินสดนะ แต่เป็นจ่ายในส่วนของคูปองแทนนะครับ ซึ่งวิธีการหาเงิน 500 เนี่ยก็ได้มาจากการที่เราเนี่ยชวนเพื่อนเข้ามาเล่นนะครับ ในส่วนของกิจกรรม Share Pocket นะ เพื่อที่ให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับ แล้วก็เราเนี่ยก็จะได้รับเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ละคนเนี่ยก็อาจจะได้มากได้น้อยนะครับ ขึ้นอยู่ของแต่ละคนนะ โอเคนะครับ ส่วนกิจกรรมนี้นะครับไม่มีวันหมดอายุนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเล่นได้เรื่อยๆนะ แต่ว่าก็ต้องมีเพื่อนนะครับที่ สามารถที่จะเล่นได้นะครับไม่ใช่ว่าเล่นได้นะครับ ก็เป็นเพื่อนที่สามารถที่จะเปิดในส่วนของลิงก์ที่เราเนี่ยส่งไปให้ได้นะครับแล้วเราก็จะได้รับเงินในส่วนของจำนวนนั้นเลยนะถ้าเกิดมันครบ500นะครับเพื่อนที่เราเชิญมาเยอะๆเนี่ยแล้วมันครบ500นะครับเราก็กดรอถอนได้เลยนะพอกดรอถอนแล้วเนี่ยมันเงินก็จะเข้าตรงที่ผมบอกเลยนะครับก็คือเข้าในส่วนของLazada Wallet ที่เราได้ผูกไว้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ง่ายๆนะครับใน2ตัวนี้ถ้าเกิดใครที่ อยากที่จะสะดวกนะครับผมก็แนะนำให้โหลดแอปพลิเคชันในส่วนของ lazada แล้วก็กดเข้ามาที่กิจกรรมได้เลยนะครับเพื่อที่จะ ดูรายละเอียดต่างๆนะครับภายในแอปพลิเคชันนะซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับกิจกรรมนี้ก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะแต่ว่ามันจะยากตรงนึงก็คือในส่วนของเวลานะครับซึ่งเวลาเนี่ยมันก็จะจำกัดนะครับก็จะประมาณ24ชั่วโมงนะครับซึ่งผมได้ทำการเปิดซองเนี่ยก็เหลือแค่22ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดผมลงคลิปนี้ไปนะครับก็เหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูอยู่เนี่ยก็รีบๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากให้ได้ทุกคนนะครับในส่วนของ500บาทนะครับก็วันนี้นะครับมีรางวัลออกไปก็คือ 875,000 บาทเลยนะครับก็ที่เขาได้รับในส่วนของกิจกรรมเนี้ยก็เยอะมากๆเลยนะแต่ทางที่ดีเนี่ยผมก็แนะนำอย่าไปปั๊มอย่าไปอะไรนะก็เล่นแบบสายฟรีที่เราเนี่ยเคยเล่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ง่ายๆนะ ก็ถ้าเกิดใครนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับแล้วก็สนใจนะครับในส่วนของการหาเงินนะครับ500 บาท ไม่ว่าจะเป็นการ เชิญเพื่อนนะครับให้เข้ามาเล่นนะแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของค่าคอมมิชชั่นจากเพื่อนนะครับก็ประมาณนี้นะครับใครที่ดูอยู่เนี่ยยังไม่ทำการเล่นเนี่ยก็รีบๆเล่นเลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมไปเล่นนะครับเหลือแค่22ชั่วโมงนะผมลงคลิปไปเนี่ยก็เหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็เจอกัน อาจจะมีเสียงเหี้ยอะไรขออภัยด้วยนะครับ